พนะครับ กราบพระรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที เดี๋ยว30 มกรานี้ก็จะลาอุปสมบทแล้วครับพี่น้อง ท่านที่ยังไม่มีการมีความตั้งใจจะไปงานบวชของพระเอกน้องบิ๊ก ก็ติดต่อนะครับของการด้านหลังเวทีนะครับ จะได้กะ โต๊ะจีนถูกนะครับพี่น้อง แล้วกลางคืนวันบวชก็มีคอนเสิร์ต มีตลกมีนักร้องครับพบกับพระเอกน้องเอ็กซ์เด็กร่าวครับ พร้อมด้วยน้องบอล น้องชายของพระเอกน้องบิ๊ก นะครับฉากนี้พบกับพระเอกน้องบิ๊กน้องแอดน้องบอล นี่ครับ พอชุดแดงออกไปไอ้สองคนนั่งบนสวยจังเลยครับนี่ ชำเลืองมอง
ชีวิตของหนุ่ม ศรีสุชาติ มาอยู่ ตลาดวิชาไอ้เรื่องความรู้ เราจะต้องหา ต้องฟันฝ่า ฝึกฝน มีความรู้รอบตัว ต้องใส่ ในหัว ในใจ มีความรู้ แล้วจะสบาย ทั้งเบื้องปลายเบื้องต้น มี วิชามีค่า เกิน ยิ่งกว่า มีเงินมากอง เรามีทั้งเพชร มีทั้งทอง ก็อาจจะต้อง ตกหล่น แต่เรามี วิชา อยู่ในสมองพวกเรา นั้นจะต้องสบาย มันจะไม่มี สูญหาย ใช้ได้หลาย ร้อยหน เรามี วิชา ติดตัว ก็ไม่ต้อง ไปกลัว ความจน เขามีพ่อ มีแม่ ตัวฉันไม่แลเห็นใคร ตัวผมเกิดที่ไหน หรือเกิดตามชายถนน ไม่มีสมบัติ พัสถาน ไม่มี
ขอบคุณพี่น้องมาจากบ้านหงสิงห์นะครับมอบรางวัล
บ้าน จะพัก เกิดเป็นหนุ่ม
ให้กับพระเอก น้องบิ๊กน้องบอยครับ
มัน กลุ้มหนัก ไม่เคย
ไม่มีญาติมานะ
มีรัก สักคน มาแล้วมาแล้ว พี่สาวด้วยนะครับ
นี่ครับกลับไปยิ้มครับพี่น้อง มาจากบ้านหงสิงห์ครับก็อย่าลืมครับงานบวชน้องบิ๊กมีคอนเสิร์ตครับมีนักร้องดังๆมีตั๊กแตนครับมีฝนมีก๊อตมีไม้ดังนะแต่เขาจะไปเปล่าไม่รู้ครับ
ครับ ไปด้วยคน ครับ อ้าวบอล ขอบคุณครับ
เอารับรางวัลก่อน เอาพี่น้องจะไปนะครับก็ติดต่อของการ์ดนะครับเพราะว่าเราจะได้กะโต๊ะจีนถูกครับตอนนี้ได้ไว้10
แล้วเพื่อน ขอบคุณครับ
กว่าโต๊ะแล้ว
ขอบคุณครับ อยู่บนโต๊ะจะพอแล้ว
30 มกรานี้ครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
งานบุญงานกุศล
บอล
กราบขอบคุณพี่น้องที่มาจากสัตหีบด้วยนะครับ
ตัวผมเกิดที่ไหน หรือเกิดตามชายถนน ไม่มีสมบัติ พัสถาน ไม่มีบ้าน จะพัก เกิดเป็นหนุ่มมันกลุ้มหนัก ไม่เคยมีรัก สักคน ผมเกิดมา ยากจน ก็เหมือนกับคน ที่กระจอก จะปลูกต้นรักก็กลัวไม่ออกกลัวไม่มีดอก มีผล ใครอยากเป็นแฟน เฉลิมรัช มา ที่วัด สักคน แต่ก็มาเป็นประโยคจะมีเปล่าก็ไม่รู้